เครือข่าย โอทอปจังหวัดปทุมธานี มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์โอทอปของจังหวัด โดยมีเป้าหมาย หมายความศักยภาพของผู้ประกอบการสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า โครงสร้างและบทบาทของเครือข่าย โอทอปจังหวัดปทุมธานี
กรมการพัฒนาชุมชน เป็นหน่วยงานหลักที่สนับสนุนให้จังหวัดจัดตั้งเครือข่ายโอทอปทั้งในระดับอำเภอและระดับจังหวัดเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปในการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานมีมูลค่าเพิ่มและสร้างสรรค์นวัตกรรม
คณะกรรมการผู้ทอความรู้เคบีโอจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทในการพิจารณาวิเคราะห์ศักยภาพผลิตภัณฑ์และความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาด สำนักงาน พัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานี เป็นหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาโอทอปของจังหวัด เช่นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด กิจกรรมและโครงการที่เกี่ยวข้องจังหวัดปทุมธานีมีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมโอทอปอย่างต่อเนื่องเช่นงานจัดแสดงและจำหน่ายผลลิตภัณฑ์โอทอปและของดีเมืองปทุมธานี
มักจัดขึ้นตามศูนย์การค้าต่างๆเช่นเซียร์รังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยุธยาซิตี้พาร์คศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเซ็นทรัลเวสเกตเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มช่องทางการตลาด โครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนโกเจ้าโอคอมอภัยวิธีและยกระดับปันตะพันชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ในมีคุณ
ภาพมากยิ่งขึ้นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอ ทอปประจังหวัด คัดเลือกผลิตภัณฑ์โอทอปที่โดดเด่นในแต่ละประเภทเพื่อส่งเสริมและพัฒนายกระดับให้เป็นเกอักของจังหวัด
การส่งเสริมช่องทางออนไลน์จังหวัดปทุมธานียังให้ความสำคัญกับการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในวงกว้างและส่งเสริมการขายตรงถึงผู้บริโภค ผู้ที่เกี่ยวข้องสำคัญ
โนนากาจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนและประสานงานกิจกรรมโอทอปในจังหวัด พาณิชย์
จังหวัดปทุมธานี
สนับสนุนการการตลาด
และการส่งเสริมการค้า
สำหรับข้อมูลล่าสุดเรื่องการติดต่อดำตัวเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานี สำนักกิจป่าสาขาปทุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานี สำนักงานกตมูยาโนอังโกชจังหวัด